ตัวต่อไปรักสยามจ้ะ
รอก่อนรอก่อน
ตัวใหญ่ทองพันช่างถูกไหมคะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ เพชรพันล้าน มีล้าน
อ่าตัวนี้นะครับรักสยามมาจากออก้าฟาร์มนะครับเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับตัวนี้เป็นทายาทของเจ้าดวงตะวันนะครับแม่เป็นลูกสาวมิตรภาพบวกคิงแดงนะครับ ต้องถึงว่านะครับตอนแรกตอนแรกต้องยอมรับตรงนะคิดว่าไม่แน่ใจว่าใช่ลูกดวงตะวันหรือเปล่าเพราะเนื่องจากใบหน้าเขาหวานนะครับเพราะ เรื่องใบหน้าที่หวานนี้ก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากทางสายของแม่เขานะคือสายของมิตรภาพนะครับ งัวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นงัวอนาคตที่น่าติดตามนะครับเอาไว้พัฒนาเรื่อยๆแล้วเอามาโชว์ตามงานบ่อยๆเราจะเห็นพัฒนาของเขานะครับงัวตัวนี้เนี่ยเป็นงัวเนี่ยอย่างที่เจ้าออสเคยบอกครับวงคอถ้าเปี่ยว ถอยหลังมาหน่อยก็จะทำให้วงคอยกขึ้นสูงนะครับ
เอ่อใครที่มาดูตอนโชว์ช่วงเช้าๆไม่ทันนะคะ มันเชื่อมไหมพี่เชื่อนะอ่ะวัวที่มีตะโหนดหรือเปี่ยวนะคะ ที่หนูพูดไปเมื่อเช้านี้ขอพออีกรอบหนึ่งถ้ามันล้ำหน้ามาจนเกินไปเช่นเปี่ยวตรงนี้ล้ำมาอยู่ตรงนี้ มันจะทำให้วัวมันหัวทิ่มหัวมันกดมันจะเป็นวัวไม่เงยหน้า นะคะแต่ถ้าเปี่ยวย้ายมาอยู่ด้อยหลังจนเกินไป
ก็ไม่ดี
มันจะทำให้หลังอ่อน
ใช่ครับ
นะคะแล้วเปี่ยวจะเอ็นจะพับแต่ถ้าเปี่ยวที่ถูกต้องต้องอยู่แบบไหนอยากให้ดูก็คือ คุณขีดตรงลงมาเลยจากเปี่ยวแล้วลงมาขาหน้าเลย
อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
ถูกเพราะขาหน้าตามสัญชาตญาณของสัตว์คือขาหน้าต้องกลางอย่างนี้ แล้วเปี่ยวมันอยู่ข้างหลังมันจะรับน้ำหนักของเปี่ยวทำให้เปี่ยวหรือตะโหนดตั้งตรงสวยงามตรงนี้สำคัญนะคะ
ใช่
เมืองนอกนะให้ความสำคัญกับเปี่ยวมากถ้างัวเปี่ยวล้มเปี่ยวพับ
คัดทิ้ง
คัดทิ้งทันที
เพราะว่ามันถ่ายทอดพันธุกรรมครับ
ถูกต้องนะคะฉะนั้นลักษณะตรงนี้อย่ามองข้ามแล้วหนูพูดไปอย่างเมื่อเช้าว่า ตามหลักของฮินดูเราเล่นของสวยต้องมีจริตเพราะคำว่ามีจริตถ้าหลังตรงจนเกินไปหน้ามันจะทิ่มนึกง่ายๆเลยถ้าหลังโก่งอะ หลังโก่งหรือตรงเกินไปหัวกระท้ายมันจะงอลง แต่ถ้าหลังมันโค้งหนูใช้คำว่าโค้งพอสวยงาม พอโค้งพอสวยงามปุ๊บ เหมือนเราเราทำมือโค้งอะท้ายมันจะยกหน้ามันจะยกเหมือนเราโค้งขึ้นอย่างนี้ แต่ต้องพอสวยงามนะ ไม่ใช่แอนเป็นกระไดสไลเดอร์ไม่ได้
ใช่ครับ
นะคะอันนี้คือจริตของวัวงามนะคะ วันนี้วัวตัวนี้ได้อิทธิพลเม็ดสีจากดวงตะวัน
ดวงตะวันครับหน้าหวานๆจากมิตรภาพเลยตัวนี้
ถูกต้องเอ่ออันนี้ต้องขออนุญาตพูดความจริงนะลูกดวงตะวันนะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มี
หน้า
หน้าดี
หน้าดี
หน้าดีเลย
เพราะส่วนใหญ่ลูกดวงตะวันเล็กๆจะยังไม่เก่งหน้าและจะค่อยๆขยับมาตอนโตตัวนี้เก่งแต่เล็ก
ตัวนี้เก่งมาตั้งแต่เล็กเลย นะหน้าเก่งแต่เล็กเลยนะคะทรงหูก็คือดวงตะวันชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะรอเวลานิดนึงนะคะอ้าวขอเสียงตบมือนะคะอีกหนึ่งตัวเออมาจากชัยภูมินะคะตัวนี้อ่ะตัวต่อ
เนี่ย ครับ มาจากชัยภูมินะครับตัวนี้